ครับผมสวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตงาน ตัวใหม่นะครับเป็นงาน หน้าตัก9นิ้วนะครับผม พระอู่ทองโบราณนะ ปางอู่ทองโบราณสมาธินะฮะหน้าตัก9นิ้วหินเขียวอินเดียนะฮะ อันนี้อีกเจ้าหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หน้าตัก9นิ้วนะฮะ แบบที่เขียนไว้นะครับ เนี่ยนี่คือขั้นตอนแรกนะฮะคือ เจ้าของหินเขาจะสั่งโรงงานตัดมาแบบนี้เลยฮะแล้วก็มาส่งให้ผมนะครับ ผมก็จะมาขึ้นรูปแกะ เดี๋ยวรอติดตามชมขั้นตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับพบกับช่างนิกรนะครับผมช่างบ้านนอก ผมมาอัปเดตงานนะครับพระหน้าตัก9นิ้วพระปาง อู่ทองโบราณฮะตอนนี้ก็ ตัด ด้านข้างออกหมดแล้วฮะ แล้วก็มาวาด รูปแบบด้านข้างอีกทีนะฮะ ส่วนพรุ่งนี้เราก็จะมาตัดส่วนนี้ออกนะครับ ตอนนี้ก็มืดฟ้ามัวฝนมาอีกแล้วนะครับ หน้าฝนก็แบบนี้นะฮะตกทั้งวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อครับ พักผ่อนก่อนนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับผมสวัสดีครับ เย็นนี้ผมมาอัปเดตงานนะครับกับพระ อู่ทองแบบโบราณนะ หน้าตัก9นิ้วหินเขียวอินเดียนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ประมาณ 75% แล้วครับผม เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปนะเนื่องจาก ฝนตกพายุลมแรงนะผมก็เลย ชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้ในบ้านนะแต่ทำงานอยู่ฮะทำงานอยู่ จากเมื่อวานรวบรวมทีเดียวเลยยอดวันนี้ก็ประมาณ 75% ฮะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อครับผมเดี๋ยวเราติดตามพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ เช้านี้ผมมาอัปเดตงานนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้วาดรูปแบบ ลงบนองค์พระแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาเริ่มแกะกันเลยฮะ นี่ฮะ โดยใช้หัวนี่นะ หัวตะปู หัวตะปูขออภัยฮะ เขาเรียกว่าหัวล้อนะครับ เก็บหยาบ นี่นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราติดตามชมขั้นตอนต่อไปนะครับผม มืดทั้งวันแล้วครับ ตั้งแต่หลายวันมาแล้วหน้าฝนนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตงานนะฮะ ผ้า อู่ทองโบราณ9นิ้วนะฮะ หน้าตัก9นิ้วหิน เขียวอินเดียนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ขั้นตอนในการแกะนะครับ ก็จะรอส่งขัดเงาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนในการแกะสลักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หน้าตัก9นิ้วนะครับ เหมือนทุกครั้งที่แกะนะฮะ แบบเดียวกันฮะที่ผมรับลงนะ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมอัพลงนะครับผม หรือลูกค้าจะสอบถามรายละเอียดก็ 0655431923 นะครับ เป็น เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะครับ สามารถทักแชทไลน์เข้ามาถามรายละเอียดกันก่อนนะฮะ ว่าท่านต้องการแบบไหน ปางอะไรหน้าตักเท่าไหร่หินอะไรนะฮะ ราคาเท่าไหร่นะฮะ โทรมาปรึกษารายละเอียดกันก่อนนะครับ ท่านอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับผม โทรมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ